โดนไซโลครับผมมาแล้ว โอ้ย สวัสดีคลองผีขุด ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะกับผมน้าต้นเบ็ดซิ่งริมคลองครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชม มาตกปลาช่อนนะ ที่คลองผีขุดครับผม ชื่ออาจจะน่ากลัวนะครับผมแต่คลองนี้มาทีไรไม่เคยผิดหวังฮะ นี่ครับวันนี้มากับมือปืนครับผม <laughs> มา
ทั้งปึงทั้งเบก
ปืนทั้งเบ็ด
นี่น่าโดนอะไรตรงนี้นี่หรอ
ตีดิตีเลย
โดนเลยปะ
ยังเพิ่งจอดลงมากิน เพิ่งจอดลงมากิน หมายคลองผีขุดครับ จุดที่ผมตีน่ามีตัวมากนะ เพราะว่ามันเป็นคลองส่งน้ำเข้าบ่อนะ เป็นหลอดส่งน้ำเข้าบ่อน่าจะมีปลาออกมาบ้างนะครับ ท่านผู้ชมครับ หมายยังสวยครับ บอกเลยครับ สวยมากครับผม นี่ ไม้เนี้ยเขียวๆเงี้ยชอบครับชอบ ชอบครับผมชอบนะฮะ ตีมาก่อนครับสักไม้หนึ่ง ค่อยๆเคาะมาครับผม สำหรับน้องๆมือใหม่ที่หัด ตีกบยางนะผมให้เราตีขึ้นฝั่งก่อนนะฮะ ตีขึ้นฝั่งแล้วค่อยลากลงมาครับเบาๆฮะแล้วก็ค่อยเคาะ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 เรื่อยๆ เนี่ยเขย่าคันอย่างนี้นะผมนี่ ให้เหยื่อออก action นะครับเพราะมันเป็นป่าแหนเนาะ เรียกความสนใจฮะ เคาะให้ใบพัดมันเคาะกันนะเก้ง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 เนี่ย เดี๋ยวปลาก็ไปฮุบเหยื่อแล้วครับผม โดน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 แล้วครับผม มาแล้วฮะ มาแล้วครับผมคาเซียผม แต้มแรกฮะเต็มปาก อู้ จะ บอกแล้ว คลองผีขุดไม่เคยทำให้ผิดหวังนะฮะนี่ กบยางคาเซียเต็มปาก นี่ครับผม เต็มปากครับผมกบยางคาเซีย เล็กใหญ่ก็รอดยากเอ้ย โอ้ นะ สวัสดีคลองผีขุดเลยนะครับ ก็ ท่านผู้ชมครับหลังเก็บไปหนึ่งครับผม ลองซ้ำอีกทีครับเผื่อมีตัวอีกนะต้องมีคู่กับปลาช่อนครับ โอ้ นะ ที่แรกนึกว่าวัดไม่ติดนะครับ โอ้ เสียดายอาจจะไม่เห็นช็อตกัดนะฮะ เพราะว่า หญ้ามันรกนะครับผม โอ้สวย มันมีตามนะครับมันมีตาม ตรงนี้นะฮะเหมือนมีปลาตามมาฮะแต่ว่าไม่เอาเหยื่อนะฮะ คือขึ้นมานะผมเดี๋ยวลอง ตื้อสักหน่อยดูนะฮะ อยากเจอไส้ดันโลบ้างนะครับผม ไม่ได้งัดปลาไส้ดันโลนานมากนะฮะ หายไปแล้ว นะครับผมบอกแล้วมีปลาครับ หนึ่งตัวครับผมหนึ่งตัว มาชมครับ ดู ตรงนี้ดูตรงนี้ดูนี่ตรงนี้นะครับ โดนไซโลครับผมมาแล้ว โอ้ย ผู้ชมครับ ผมบอกแล้วมันจะมีไซโล กบยางคาเซีย ทำงานแล้วผมคัน Bison EX2 แล้วก็รอก Spider Bison ครับผมดันโลครับตัวนี้ดันโลตื่นเต้นตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นมากนะ นานๆที่เจอตัวใหญ่นะ โอ้ท่านผู้ชม ใหญ่จริง ไม่แปดขีดก็โลครับตัวนี้ครับผม กัดแบบไม่ต้องส่งสายนะฮะ นี่ เป็นไงตกชูโอ้ โห เจ้าจอด ใหญ่จริงๆนะ โอ้ สมใจปรารถนาเลยครับ สนใจปลาทางน้าครับผม ขออนุญาตปลดปลานะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ เพื่อความปลอดภัยต้องปลดปลาก่อน โอ้ กบยางคาเซียผม ของน้ำบัดนะฮะ กัดไม่ต้องส่งสายกัดแล้ววัดได้เลยครับผม โอ้ยตัวเบ็ดคมมากนะฮะขนาด 3.7 หรือ 3.8 เลยนะฮะนะผม ให้ข้อมูลของน้ำบัดอีกทีนึงนะผมนี่ฮะ โอ้ตื่นเต้นครับตื่นเต้น ต้องบอกว่าสวัสดีคลองผีขุดอีกครั้งครับผม โอ้โห เจ้าโว้ย ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เก็บแต้ม2ตัวใหญ่ๆไปแล้วนะฮะ ก็จะมาหาแต้ม3ต่อครับผม อุปกรณ์ที่ผมใช้ครับผม Bison EX ครับผมคัน Bison EX แล้วก็รอก Spider Bison นะครับผมสาย PE น้ำมัดเส้นปลาครับผมจะขาดไม่ได้ผม กบยางคาเซียของน้าบัสนะครับผมอันนี้ก็ฝากด้วยนะฮะ กัดไม่ต้องส่งครับกัดวัดสวนได้เลยครับผม มาดูครับว่าจะมีแต้ม3ไหมนะฮะ อุ้ยตื่นเต้นครับตื่นเต้น หมายคลองผีขุดนะครับหมายนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะ ไม่ได้ก็แห้วสองอย่าง มาดูผลงานรวม2แต้มวันนี้ครับว่าตัวใหญ่ตัวเล็กขนาดไหนครับผม นี่นะผม มองไม่เห็นเท่าไหร่ครับน้ำเยอะครับผม ก็ได้2แต้มงามๆครับผมวันนี้ครับผม สำหรับทริปตกปลาช่อนวันนี้ก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะเพราะว่า แดดเริ่มร้อนปลาไม่กัดเหยื่อแล้วนะครับผมเอาไว้เจอกัน EP หน้าผมจะพามาล่า ปลาช่อนคลองผีขุดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับ EP นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ